สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่องวิกิเทสแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Tower Defense อีกแล้วนะทุกคน ก็วันนี้ตัวที่ผมจะมาเล่นก็คือเจ้านี้เลย เจ้าเหมือนเป็นดิวแมนนะทุกคนก็ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ตัวนี้เป็นตัว boost ที่ถามว่าดีไหมโคตรดีนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจจะไปเล่นโหมด Nightmare นะคนเพราะโหมดนี้มันเป็นตัวโหมดที่ต้องสุ่มตัวละคร เสียงผมแอบแปลกๆหน่อยนะทุกคนเพราะผมป่วยอยู่ ก็เดี๋ยวจะเข้าโหมด Toilet HQ เข้าด่าน Toilet HQ นะทุกคน โอเค ไปกันทุกคนมา ขั้นแรกนะทุกคนถ้าวางอยู่200นะทุกคน ก็ วางไปเลยนี่ วาง200 damage 50นะทุกคนวง25จะบวก damage 4%แล้วก็ลด cooldown ลด cooldown 4%นะทุกคน แล้วก็ cooldown 0.05 วิ แล้วก็ บวก damage ให้แบบพวก Drillman 5%นะทุกคน แล้วก็ลด cooldown ให้ไอพวก Drillman 5อีก5%ทุกคน ก็ เริ่มเกมก็โหดนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันยิงได้รัวๆเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตามก่อนนะทุกคน โอเคทุกคน ขั้นต่อไปใช้เงิน400ทุกคน ไปเลย ปึ๊บ damage อยู่ที่600วงอยู่ที่25 damage boost 8% cooldown ลบ8% cooldown 0.2 วิ damage บวกให้ Drillman 10%แล้วก็ลด cooldown ให้ Drillman ของทุกคนของทุกตัว 10% <coughs> พูดสรัวเลย โอเคทุกคนก็ ยิงตามปกติทุกคน ยิงเหมือนเดิมเลยทุกคน ไม่ได้มีแปลกไป แค่ damage เพิ่มขึ้น ก็เห็นไหม solo boss ได้อยู่ ก็ควรมีนะคน ขั้นต่อไปฟาร์มตังก่อน โอเคทุกคนขั้นต่อไปใช้เงิน1,200ทุกคน อัพไปเลย damage อยู่ที่2,000วงอยู่ที่35 damage boost เป็น10%แล้วก็ลบ cooldown 10% นะทุกคน แล้วก็ cooldown 0.2 วิ damage ที่บวกให้ Drillman multiplayer 5%แล้วก็ลด cooldown แบบ multiplayer ของ Drillman 5 15%ทุกคน โอ้ ก็ เดี๋ยวผมขออัพให้ตันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอามาวางโชว์แล้วกันว่ามัน boost ให้จริงหรือเปล่า มาทุกคน เดี๋ยวก็ขอฟาร์มเงินก่อน ให้ทุกคนขั้นต่อไปใช้เงิน2,500ทุกคน อัพไปเลย damage อยู่ที่4,500วงอยู่ที่35ทุกคน boost damage 12%แล้วก็ลบ cooldown 12%นะคน cooldown 0.2 วิแล้วก็ deal damage อยู่ multiplayer อยู่ที่10แล้วก็ deal cooldown multiplayer อยู่ลบ20นะคน โอเคทุกคนสำหรับขั้นต่อไปใช้เงิน3,500ทุกคนไปเลย โอเคจะเป็น level max แล้วก็ damage อยู่ที่8,000วง35 boost damage แล้วก็ damage boost 15% cooldown boost ลบ15% cooldown 0.2 วิแล้วก็บวก damage ให้ Drillman multiplayer 25%แล้วก็ลบ cooldown Drillman multiplayer อีก 25%ทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะวาง Drillman อีกตัวหนึ่งเพื่อจะได้รู้ว่ามัน boost ให้หรือเปล่า อ่ะวางนอกวงก็ได้ทุกคน เอ้ยหรือว่าต้องวางในวง อ่ะถ้าวางนอกวง อ่ะไม่วาง ต้องวางในวงเท่านั้น วงเล็กๆ อันเนี้ย โอเค เอาทุกคนเห็นไหมว่าจะของ Drillman เขาบอกว่า จะบวก damage ให้ 25%นะทุกคนก็นี่เห็นไหม แล้วก็ถ้าว่าอีกตัวหนึ่งแล้วก็อัพตันก็จะอัพ buff ให้กันทุกคนก็มันจะยิงรัวมากเพราะ Drillman ตัวเนี้ยมันแค่สองตัวก็อาจจะผ่านไอ้ Nightmare แล้วล่ะ อันเดี๋ยวผมมาอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น มันมีคำว่า Drillman แต่มัน buff ให้แค่ 15% ผมก็อยากถามแอดมินนะว่ามันเป็น Drillman มันมีเป็น Speaker Drillman Pencil Clock TV Camera ทำไมมันไม่ buff ให้วะ ก็เดี๋ยวผมก็มันจะ buff ให้แค่ 15%นะทุกคนตามที่มันบอกเลย แต่อันนี้มัน buff ไปแค่ Drillman โอเค ขอลบแล้วกันเพราะว่าผมจะได้โชว์ได้ว่ามันโซโล่ได้จริงๆอะโดยใช้แค่ Drillman หรือเปล่าไม่รู้ถ้ามันก็โอเคน่าจะได้อยู่เนี่ยทุกคน easy ทุกคนเห็นไหม ก็คลิปนี้ขอไปเท่านี้ก่อนบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกัน